กำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเคผมกลับมาอีกครั้งเก็บเกมแนว Stick Stickman นะผมก็อันนี้จะเป็น Stickman เวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งคือมันจะมีตัวละครมากกว่าอันเก่าที่ผมเล่นเมื่อกี้เมื่อกี้มันจะมีแค่สามค่ายคือนาโตะวันพีซแล้วก็ดราก้อนบอลเนาะอันนี้มันมาครบเลยนะครับมีทั้งกัปตันอเมริกามีอะไรด้วยแต่นี่เป็น mod เติมฟรีเนาะเดี๋ยวผมกดให้ดูนี่เลย สามพัน กดไปเลยฮะมัน mod เติมฟรีนะผมซึ่งที่ผมเล่นส่วนใหญ่จะเป็นเกมที่ผมเคยเล่นเด็กๆนะผมคิดถึงผมก็เลยมาเล่นนะไม่ได้เกมตามกระแสเท่าไหร่นะครับก็ใครที่แบบเป็นเด็กหนวดอะไรเงี้ยแบบเออโตแล้วเล่นเกมมันเด็กอยู่เหมือนผมอะโอเคประมาณนี้นะครับแต่เราลองไปเล่นกันดีกว่าซึ่งเป็น mod เติมฟรีมันจะสบายมากนะเพราะว่าเราสามารถเขาเรียกว่าอะไรแบบทำได้ทุกอย่างอะถ้าเรามีเงินอะเพราะเกมนี้มันถ้าเติมเนี่ยจะได้ตัวโหดมากนะเกมเราดูฮีโร่ฮีโร่กันนะครับ <coughs> มีเยอะมากนะตัวละครเกมนี้มีตั้งแต่แบบดราก้อนบอลเนี่ยดราก้อนบอลมีหลายร่างมากนะครับดูดิตัวละครเนี่ยเยอะแล้วก็มีอะไรเนี่ยมีจากซูเปอร์แมนอะไรเงี้ยด้วยนะครับมีหมดเลยทอเนี่ยธานอสเนี่ยโหนาโตะก็มีนะครับมีนาโตะด้วยนะครับโคตรตึงอันนี้คือบีดนะอันนี้คือวันพันแมนเนี่ยนาโตะอันนี้วันพันแมนอันนี้จะเป็นวันพันแมนกันปะจำไม่ได้แล้วเนี่ยอันนี้วันพันแมนนะครับมีหลายเรื่องนะครับนี่อันนี้บีดนะเนี่ยมีหลายไทยเนี่ยบางตัวก็ไม่รู้จักนะแบบไม่เคยดูไม่ได้ดูอะไรเงี้ยแต่เราจะเล่นตัวที่โหดที่สุดในเกมก็คือแรงนี่ไงแรงเนี่ยจะโหดสุดในเกมนะครับอ๋อมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยมันจะมีแบ่งเรื่องให้ด้วยอันนี้ถ้าโหดสุดอะซื้อเลยอันนี้เป็นลูฟี่ร่างร่างอะไรเกียร์สี่ป่ะสเน็กแมนป่ะแต่มันยังไม่มีร่างนิกะนะเออร่างนิกะไม่มีเฉยเลยวะเพราะเกมนี้มันน่าจะหยุดอัปเดตไปแล้วนะครับโอเคเฮ้ยใครดูก็ใครดูก็ซื้อได้นี่หว่าใครดูมาแล้วกันนะครับอัปเกรดได้ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้คืออะไรคือการใส่ของว่ะอัพไปตันเลยได้ไหมอัพได้เท่าไหร่วะเนี่ยมีตัวละครหนึ่งร้อยสี่สิบหกตัวนะครับโอ้โหโคตรเยอะเลยนะครับโอเคนี่พอนะครับโอเคเออเดี๋ยวลองไปเล่นกันดีกว่านะครับผมแล้วเดี๋ยวเราดูดูระบบสุ่มระบบกาชงกาชาหน่อยอ๋ออันนี้คือการตีอันนี้คือ item มันใช่ไหมอันนี้คือการ์ดของเราแล้วก็อันนี้คือ shop shop มีอะไรบ้างโอ้นี่ไงแพ็คโอ้โหเชี่ยอันนี้เจ็ดร้อยพันหนึ่งซื้อเลยพันหนึ่งซื้อไปทุกอย่างอ่ะซื้อทุกอย่างอ่ะเติมฟรีอ่ะโทษทีแล้วกันพี่เติมฟรีน้องเอาซื้อมาครับ วี ไอ พี อันนี้ซื้อมา skin นะอันนี้เป็น skin ซื้อมาซื้อมาไม่มีโฆษณาซื้อมานาโตะกุญแจซื้อมาให้หมด ซื้อหมดตัวร้ายแพ็คตัวร้ายนะได้เงินคูณสองนะ ซื้อเลย มีอะไรให้ซื้อผมซื้อหมดแล้วตอนนี้ โอเค เอ่อตัวนี้ยังเปิดไม่ได้นะต้องเวลเจ็ดโอเคไม่เป็นไรนะครับผมโอเค ป๋าผมรอเล่นกันดีกว่านะสำหรับเกมนี้อันนี้คืออะไรอันนี้ซื้อไปแล้วนะเดี๋ยวเราซีฮีโร่เรามีเท่าไหร่ละ ตอนนี้มีอยู่ที่สิบห้าตัวนะครับอันนี้ comic นี่ธานอสนะธานอสก็มีหลายร่างนะ ไม่มีคนเดียวสามร่างเลยโคตรโหด ไปผมไปเล่นกันดีกว่า versus mode พีเฮ้ยมี พี วี พี ด้วยเหรอ เราต้องอัปเดตผมอันนี้เป็นเวอร์ชันเก่านะแล้วก็เกมมันไม่ค่อยได้อัปเดตแล้วแต่เกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ถ้าเล่นเอ่อถ้าเล่นแบบเป็นไอตัวปกติอะ โอเคผมจะเอา versus mode นะ อันนี้มันเป็น bot เล่นว่าเราเล่นวะ เราเราเอาตัวแบบโหดไปไปเจอกันไหมอย่างแบบไคโดเจอธานอสอะไรเงี้ยแล้วมีธานอสป่าวะ ไม่น่ามีนะเนี่ยเอาไคโดเจอใครดีอะ เจอฮักไหมเออตัวเท่าๆกันนะเอาแบบ เอาแบบเนาะเอาแบบเฮลเลยมา ดูสิว่าจะไหวหรือเปล่านะปุ่มก็ไม่ตั้งนะไปครับผม ธานอสเจอฮักนะครับดูสิว่าจะโหดแค่ไหนนะ อ่า เจอหน่อยน้องธานอสนี่ฟาดโอ้โหไม่อึดว่ะ อึดว่ะโอ้โหแปลรับเป็นก่อน ยิงโอ้โห มาผม โอ้จะไปโดโหดมากครับไคโดมันไวมากอะ เคาน์เตอร์ โอ้ฮักฮักสู้ไม่ได้ เป็นพลังหน่อย ใช้พลังก่อน อุ้ย อุ้ยมันตีแรงมากครับคุณดู เชี่ย ตายเนี่ยตายเนี่ยไม่ไหวเนี่ยไม่ฮักตีโคตรแรง เอาแพ้โอ้โห โอเคประมาณนี้นะเกมนี้ ใครอยากเอามีโฆษณาด้วยหรอแต่ว่าไม่มีโฆษณาแล้ววะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะเกมนี้ใครอยากเล่นก็ลิงก์ข้างล่างเหมือนเดิมนะหรือว่าแสน คิว อาร์ โค้ดทางขวาตรงนี้ได้เลยนะคลิปนี้ไปแล้วไปก่อนสวัสดีครับ